เหมือนงูมีพิษ มีพิษนั้นไม่ได้หมายความว่าไปทำร้ายคนอื่น
เฮงๆปังๆถูกหวยนะงวดเนี้ย
มีพิษ นะครับนี่คือจุดแรกเนาะเชิญได้เลยนะครับไหว้ปู่ไหว้อธิษฐานด้วยกัน นั่นแหละโอ้ยอย่างพี่นะบอกว่าจะมาครั้งเดียวเผลอแป๊บเดียวนะมาหาปู่แทบทุกวันวันเว้นวันแน่บางท่านก็อยู่ต้องลองใต้นิ้วชี้ปู่ โลกจากมือปู่ในเข้ากระเป๋าสตางค์ได้สร้างนำสร้างเพราะฉะนั้นความเชื่อความศรัทธาในพิธีกรรมพิธีการต่างๆเองก็ดี
ลูกค้าร้านทำผม Odet Studio เยอะๆนะพ่อนะขอให้โด่งดัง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 ขอให้ปังๆรวยๆใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้รวยๆรวยๆนะคะพ่อแก่จ๋ารวยรวยๆนะรวยๆนะรวยๆนะถูกหวยรวยแชร์นะคะรวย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 
จึงมีมาแต่โบราณโบราณ นะครับเราเองก็ เราก็พาลูกพาหลานเนาะเข้าไหว้พระที่ ได้มีโอกาสนะครับเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะก็ขอให้ทุกท่านได้ สำเร็จสำเร็จผลนะครับในสิ่งศิษย์มีครูเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนงูมีพิษ
ฐานด้วยกันนะ
มีพิษนั้นไม่ได้หมายความว่าไปทำร้ายคนอื่น มีพิษนั้นหมายความว่าครูบาอาจารย์นั้นจะตามปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองตัวเรา น่าแม้จะตกก็ไม่ให้ต่ำน่าครูนั้นจะช่วยเกื้อช่วยหนุนช่วยดันนะครับ ช่วยเหลือเรานะฮะ บางทีไปมอบนะไปมอบบ้านให้ผู้ ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงนะฮะท่านอาจารย์อุปถัมภ์นะสร้างหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ได้การซ่อมแซมให้โดยผ่านเกณฑ์อำเภอมานะครับท่านอาจารย์ก็อุปถัมภ์นะเพราะว่าทำหนังสือมานะครับก็นำปัจจัยจากทุกท่านนี่แหละที่ได้ร่วมบุญไว้ส่วนก็ไปต่อยอดให้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลเนาะนะครับ
จะถูกหวยแล้วนะวันนี้มาดูแล้ว มาดู เจ็ดเอ้ยหนึ่งสามศูนย์เก้าสี่แปดเจ็ดก็ได้หนึ่งก็ได้เนี่ย
เนี่ยส่วนท่านใดจะบูชาวัตถุมงคล นะฮะก็ ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ของเราได้
จะเอารางวัลที่หนึ่งนะวันนี้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะมาอีก
นะครับมีหลายรุ่นด้วยกัน นะฮะ คุณพ่อจ๋าจะลืมไปหาเจ้าสัวอยู่ใกล้กันนะถ่ายรูปไปดูเป็นแนวทางนะฮะเชื่อชอบใช่แต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็จริงแต่ว่าทำให้รวยมานักต่อนักแล้วนะฮะวันนี้มีบุญสัมพันธ์ดี
อ่ะเอาเลขมาฝากทุกคน
มาพบมา
ให้พี่ถูกหวยนะเดี๋ยวพี่มาหา
เพราะว่า ตามผลไม้ก็จะมีขนมประจำอยู่ของเรา
<laughs> แต่ก็ไม่เคยซื้อหวยเลยงงไหม
ท่านเอาไว้
อธิษฐานไปด้วยกันนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูพ่อแก่องค์ใหญ่นี่ ปู่ฤาษี อธิษฐานด้วยกันนะเฮงๆปังๆถูกหวยนะวันนี้ องค์ใหญ่มาก พ่อแก่จ๋าให้ลูกโด่งดังโด่งดังโด่งดังปังๆนะระหว่างทางก็จะมีเสียงพ่อแก่แบบนี้เยอะมากรูปปั้นพ่อแก่สองฝั่งเลยฝั่งนู้นด้วย ขอให้ลูกลูกค้าเยอะๆนะคะร้านทำผมลูกค้าเยอะๆนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะใครที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีชีวิตที่ดีลูกค้าร้านทำผมเยอะๆค้าขายอะไรก็รวยๆๆๆๆๆแล้วก็ใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตาใครเห็นหน้าวาจานี้มีแต่คนเอ็นดูรักใคร่นะคะขอให้ทุกคนสมหวัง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 นี่พ่อแก่ขอพรกับพ่อแก่เลยทุกคนอธิษฐานเลยจะได้เฮงๆปังๆเพราะโอเด็ตก็นับถือพ่อแก่อยู่แล้วเพราะว่าที่บ้านก็นับถือพ่อแก่ เพราะว่านับถือตามน้องจ๊ะน้องจ๊ะโนพอดี ก็เลยกลายเป็นรักพ่อแก่โอ้โหเป็นสิบสิบกว่าปีแล้วนะสิบสิบกว่าเกือบยี่สิบปีละ สาธุค่ะสาธุค่ะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนนะบ๊ายบายร้อนมากตัวเนี้ย พ่อจ๋าให้ลูกค้าหนูเยอะๆเนอะดังๆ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 รวยๆรวยๆลูกค้าร้านทำผม Odet Studio ลูกค้าเยอะๆนะคะ